สวัสดีค่ะ ขอถามคุณนุชหน่อยค่ะ คุณนุชรู้จักหลวงปู่ฝานได้ยังไงคะ
รู้จักหลวงปู่ฝานเนี่ยน่าจะตั้งแต่ปี 2564 นะครับก็ประมาณ 4 ปีแล้วนะครับ เข้าไปกราบท่านครั้งแรกนะน่าจะประมาณปีนั้นนะครับ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่ไปกาฬสินธุ์นะครับ ถ้ามันเวลามันไม่ได้เร่งรีบเนี่ยผมก็จะเข้าไปกราบหลวงปู่ฝาน สาเหตุที่เข้าไปกราบหลวงปู่ฝานเนี่ยคือวัดป่าเวฬุวันเนี่ยเป็นวัดที่ร่มรื่น แล้วก็มีมนต์ขลังของเรื่องราวมหัศจรรย์มากมายที่ชาวบ้านได้พบเจอนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งแห่งในกาฬสินธุ์เลยนะครับ
อะไรที่ทำให้คุณนุชศรัทธาหลวงปู่คะ
ท่านเมตตามากครับ ไม่เลือกเลย ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือจะคนรวยคนจนที่เข้าไปกราบท่านนะครับ อันนี้ผมว่าท่านเท่าเทียมเสมอกันหมดเลย แล้วก็วัดปฏิบัติท่านเนี่ยแบบพระป่าตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่วัน หลวงตามหาบัวนะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์อีกหลาย ๆ ท่านในสมัยที่ท่านออกเดินธุดงค์นะครับ แล้วก็ในความเมตตาของท่านเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะเห็นความดุเด็ดขาดในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับ
อะไรที่ทำให้คุณนุมั่นใจและศรัทธาท่านมากขึ้นคะ
จริงๆหลังจากครั้งแรกที่เข้าไปกราบหรือหลาย ๆ ครั้งที่เข้าไปกราบท่านนะครับ ความรักความศรัทธาเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของตัวเราที่เราได้เข้าไปกราบเข้าไปสัมผัสแล้วกันเข้าไปสัมผัสกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ท่านมีเมตตาเสมอต้นเสมอปลาย ท่านเป็นยังไงครั้งแรกที่เข้าไปกราบทุกครั้งที่เข้าไปกราบท่านก็เป็นแบบนั้นนะครับ
ทำไมคุณนุถึงได้มาช่วยหลวงปู่สร้างเจดีย์คะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ผมสร้างพระมาเนี่ยผมไม่เคยไปขอสร้างพระวัดไหนหรือเกจิองค์ไหนเลยนะครับ แม้แต่ของหลวงปู่ศิลาเนี่ยทุกครั้งที่ผมจะสร้างเนี่ยก็จะอยู่ในวาระประมูล แล้วก็จะมีเสมาฉลองกุฏิที่หลวงปู่ท่านวิดีโอคอลมาตามให้ไปจัดสร้างนะครับพี่ๆแล้วผมก็ไม่สร้างให้เกจิเลย ถ้าผมไม่ได้รู้จักหรือผมไม่ได้ศรัทธาหรือผมไม่ได้เข้าไปกราบนะครับ ต้องมาจากศรัทธาก่อนถ้าผมจะสร้างนะครับพี่ๆรุ่นนี้ของหลวงปู่ฝานเนี่ยก็จะมีทางแอดมินในกลุ่มก็จะมีพี่เก่งพี่ทิวา พี่ไข่ตุ๋นนะครับ ที่เป็นกรรมการใน ของวัดอยู่แล้วก็มีความคุ้นเคยกันเพราะว่าได้เล่นหาพระเครื่องของหลวงปู่ศิลา ด้วยกันมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับหลวงปู่ท่านเนี่ยให้ไปช่วยเป็นต้นบุญในการสร้างเจดีย์
เป็นเจดีย์แบบไหนคะ
<coughs> เป็นเจดีย์ทรงพุทธคยาต้องบอกว่าเป็นเจดีย์อันแรกในจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับ ที่เป็นเจดีย์ทรงพุทธคยานะครับ
โหอย่างนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะของคุณนุ
ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ถวายงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์จัดสร้างเจดีย์นะครับ ที่เราศรัทธาด้วยแล้วก็เลยตกลงจะสร้างให้กับหลวงปู่ฝานนะครับ เพราะว่ามาจากความศรัทธาจริงๆ
คุณนุเคยเจอปาฏิหาริย์หรือเรื่องเหลือเชื่อกับหลวงปู่บ้างไหมคะ
จริงๆมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ไม่อยากพูดอยากให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยเข้าไปกราบเข้าไปสัมผัสกับท่านเองนะครับ
ขอสักเรื่องก่อนได้ไหมคะ
ขอสักเรื่องใช่ไหมเอา เอาเรื่องล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ ที่เข้าไปกราบเนี่ยผมเข้าไปกราบหลวงปู่กับพี่ๆหลายๆท่านนะครับวันนั้นก็เดินทางไปถึงผมปวดขาทั้งสองข้างเลยปวดช่วงเข่าทั้งสองข้างเลยนะครับพอไปถึงนั่งคุยกับหลวงปู่ไม่ถึง5 นาทีเลยหลวงปู่เดินไปหยิบเข็มมาหลวงปู่เดินไปหยิบเข็มกับน้ำมัน มากระปุกนึงนะครับ
กลัวไหมคะ
ก็ยังงงๆอยู่ว่าหลวงปู่จะทำอะไรพอหยิบเข็มมาเสร็จหลวงปู่ก็ท่องคาถาบริกรรมอะไรสักอย่างนึงครับแล้วท่านก็ให้ผมยืดขาไปก็น้ำมันทาก่อนหรือเข็มจิ้มเข็มจิ้มก่อนเอาเข็มจิ้มขาก่อนนะครับประมาณ 4-5 รอบเนี่ยเลือดพุ่งเลยนะครับพุ่งปี๊ดเลยพุ่งเสร็จแล้วก็หยุดพอพุ่งเสร็จหยุดเนี่ยท่านก็เอาน้ำมันที่ท่านหยิบมานะครับทาบริเวณขาแล้วก็ให้คว่ำให้นอนคว่ำแล้วก็จิ้มด้านหลังอีกข้างหนึ่งที่ปวดนะครับก็เป็นแบบเดียวกันเลือดพุ่งออกมาเลยใช้เข็มนะครับเข็มที่เวลาให้น้ำเกลือพี่ๆน่าจะจินตนาการออกก็จิ้มเสร็จเลือดพุ่งปี๊ดเลยท่านก็เอาน้ำมันทาเสร็จท่านก็ให้เดิน อยู่บนกุฏิท่านนะครับแล้วก็ สักพักเดียวหายแบบ หายปกติเลยพี่งงเลยจากเดิน ไม่ไหวนั่งต้องยืดขาครับอันนี้คือที่เจอล่าสุดนะครับแล้วพี่ๆที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ประมาณ10 กว่าคนแล้วก็หลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ฝานเนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิเลยนะครับที่เรื่องว่านเรื่องสมุนไพรเนี่ยท่านก็เก่งพอสมควรเลยนะครับอยากให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยได้เข้าไปสัมผัสเข้าไปกราบแล้วก็รอร่วมบุญกันเร็วๆนี้นะครับสร้างเจดีย์พุทธคยานะครับครอบเจดีย์องค์เก่าเลยองค์เก่าองค์สีทองนะครับเดี๋ยวเรื่องราวที่ครอบเจดีย์เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าในคลิปถัดไปนะครับ
ขอบคุณคุณนุชมากค่ะ
ขอบคุณครับ